ผู้ทำบาปจะไปยังสี่อบายภูมินี้ ข้อที่ 1 อบายภูมิคืออะไร อบายภูมิหมายถึงภูมิแห่งความทุกข์ เป็นที่ไปของสัตว์ผู้ทำบาปกรรมหนัก หรือผู้ทำบาปจนอกุศลครอบงำจิต ในพระไตรปิฎก อบายภูมิถูกกล่าวว่าเป็นสี่คือ นรก เปรต อสุรกาย และเดรัจฉาน ทุกภูมินั้นไม่ใช่เพียงสถานที่ แต่คือภาวะของจิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์ที่เกิดจากการกระทำของตนเอง ข้อที่ 2 ทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสเรื่องอบายภูมิ พระองค์ตรัสว่าไม่ใช่เพื่อขู่ให้คนกลัว แต่เพื่อเตือนให้เห็นผลแห่งกรรมอย่างตรงไปตรงมา เพราะคนเรามักคิดว่าบาปเล็กน้อยไม่เป็นไร แต่บาปทุกเมล็ดย่อมงอกงามเป็นผล และเมื่อผลนั้นมาถึงก็ไม่มีใครหนีพ้น ข้อที่ 3 ทำไมอบายภูมิถึงมีสี่ เพราะแต่อบายภูมิสะท้อนกิเลสหลักที่นำพาไป นรกเกิดจากโทสะรุนแรง ความโหดร้าย เปรตเกิดจากความโลภไม่มีที่สิ้นสุด อสุรกายเกิดจากความริษยาและดื้อดึงในอกุศล เดรัจฉานเกิดจากโมหะ ความหลงและอวิชชา เหมือนแม่น้ำสี่สายไหลลงสู่ทะเลแห่งทุกข์คนละทาง ข้อที่ 4 นรกคืออะไร นรกไม่ได้หมายถึงเพียงไฟลุกโชนในความเชื่อเก่า แต่คือภาวะจิตที่ถูกเผาไหม้ด้วยความเจ็บปวด ความกลัว ความสิ้นหวัง และการชดใช้ผลกรรมอย่างต่อเนื่อง ในพระไตรปิฎกกล่าวว่า ผู้ที่ฆ่า ทรมาน หรือทำร้ายผู้อื่นอย่างโหดร้าย มักมีกรรมพาไปเกิดในนรกก่อนที่ใด ข้อที่ 5 เปรตคืออะไร เปรตคือผู้ที่เกิดในภพแห่งความหิวกระหาย มีร่างกายใหญ่โต แต่ปากเท่าเข็ม กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ดื่มเท่าไหร่ก็ไม่หายกระหาย นี่เป็นผลของความโลภที่ไม่มีขอบเขต และการตระหนี่ที่ไม่ยอมแบ่งปัน เปรตจึงเป็นภาพแทนของใจที่ไม่รู้จักพอ แม้นได้ทุกอย่างก็ยังรู้สึกขาด ข้อที่ 6 อสุรกายคืออะไร อสุรกายคือภพของผู้ที่ใจเต็มไปด้วยความริษยา และความดื้อดึงในความผิด พวกเขาไม่อยากให้ใครดีกว่าตน แต่ก็ไม่พยายามทำให้ตนดีขึ้น ในพระไตรปิฎก อสุรกายมักถูกกล่าวว่าอยู่ในความมืดทึบ ใจรุ่มร้อนแต่ร่างกายไร้พลัง เหมือนคนที่โกรธอยู่เสมอ แต่ไม่เคยชนะแม้แต่ตัวเอง ข้อที่ 7 เดรัจฉานคืออะไร เดรัจฉานไม่ได้หมายถึงสัตว์โลกทั่วไปเท่านั้น แต่คือภาวะของผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยโมหะ ความหลง ไม่ใช้ปัญญา ไม่แสวงหาธรรมะ เอาแต่ดำเนินชีวิตเพื่อตอบสนองสัญชาตญาณพื้นฐาน พระองค์ตรัสว่าผู้มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์ แต่ใช้ชีวิตเพียงเพื่อกิน นอน สืบพันธุ์ และแย่งชิง ก็เท่ากับเดินเข้าสู่เส้นทางเดรัจฉานแล้วในใจ ข้อที่ 8 อบายภูมิเกิดจากใจหรือเกิดจากที่ที่เราไป พระพุทธเจ้าตรัสชัด อบายภูมิเริ่มจากใจ ไม่ใช่แค่ปลายทางของการตาย แต่เมื่อจิตเต็มไปด้วยโทสะ ก็เหมือนอยู่ในนรกขณะยังมีชีวิต เมื่อจิตโลภไม่รู้พอ ก็เหมือนเปรตในร่างมนุษย์ เมื่อริษยาก็เหมือนอสุรกายที่ไม่รู้จักยิ้ม เมื่อหลงก็เหมือนเดรัจฉานที่ไม่รู้ทิศทาง นี่แปลว่า อบายภูมิสามารถเกิดขึ้นตรงนี้เดี๋ยวนี้ในจิตของเรา ข้อที่ 9 ทำไมมนุษย์จึงมีโอกาสหนีจากอบายภูมิมากที่สุด เพราะการเกิดเป็นมนุษย์ เป็นภพที่มีทั้งความสุขและความทุกข์ผสมกัน ทำให้เราได้เรียนรู้และมีทางเลือกว่าจะเดินไปทางไหน สัตว์นรกเต็มไปด้วยทุกข์ ไม่มีช่องให้สร้างกุศล เปรตและอสุรกายติดอยู่ในผลกรรม เดรัจฉานไร้โอกาสรู้ธรรม แต่มนุษย์แม้นจะทำผิดพลาด ก็ยังมีโอกาสฟื้นและปฏิบัติ ข้อที่ 10 บาปแบบไหนที่พาไปสู่อบายภูมิได้เร็วที่สุด ในพระไตรปิฎก พระองค์ตรัสถึงอนันตริยกรรม คือกรรมหนักที่ส่งผลทันทีหลังตาย เช่น ฆ่าบิดามารดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้า หรือทำให้สงฆ์แตกแยก แต่แม้ไม่ถึงขั้นอนันตริยกรรม บาปเล็กน้อยที่ทำบ่อยๆจนเคยชิน ก็สามารถถ่วงจิตให้หนักลง จนดิ่งสู่ภพต่ำได้เช่นกัน ข้อที่ 11 อบายภูมิเป็นความยุติธรรมหรือความโหดร้าย หลายคนถามว่าถ้าพระพุทธเจ้ามีเมตตา ทำไมยังมีอบายภูมิ พระองค์ตรัสว่าอบายภูมิไม่ใช่การลงโทษจากใคร แต่เป็นการรับผลของกรรมตามเหตุและปัจจัย เหมือนคนปลูกมะระย่อมได้รสมะระ ไม่ใช่เพราะมีใครมาบังคับให้ขม แต่เพราะเมล็ดที่หว่านเป็นอย่างนั้นเอง ข้อที่ 12 อบายภูมิมีอยู่จริงหรือเป็นเพียงอุปมา ในพระไตรปิฎก พระองค์ตรัสถึงทั้งภพและภาวะ บางครั้งอบายภูมิเกิดเป็นสถานที่จริงของจิตที่ไปเกิดหลังตาย บางครั้งเป็นสภาวะจิตที่ถูกเผาไหม้อยู่ตรงนี้ ถ้าใจคุณเต็มไปด้วยโทสะ โกรธทุกวัน คุณก็กำลังลิ้มรสนรกแล้ว โดยไม่ต้องรอตาย ข้อที่ 13 อะไรทำให้บางคนรู้ว่าตนทำบาปแต่หยุดไม่ได้ เพราะกิเลสไม่ได้ทำงานแค่ในความคิด แต่มันฝังรากในความเคยชินและอวิชชา แม้รู้ว่าทำผิดแต่ใจที่อ่อนแอ ก็ย่อมแพ้ต่อกระแสตัณหา พระพุทธเจ้าจึงสอนว่าการฝึกสติและสมาธิคือการสร้างพลังใจ ให้เรากล้าตัดวงจรที่พาไปสู่ภพต่ำได้จริง ข้อที่ 14 ทำไมความกลัวอบายภูมิจึงไม่เพียงพอที่จะพาเรารอด เพราะความกลัวเป็นแรงผลักที่อยู่ไม่นาน เมื่อเราผ่านไปใจก็ลืม และบาปก็กลับมาอีก สิ่งที่จะพาเรารอด คือปัญญาเห็นโทษของอกุศลอย่างลึกซึ้ง จนใจไม่อยากแตะต้องมันอีก เหมือนคนที่เคยถูกไฟลวก เพียงแค่เห็นเปลวไฟก็ถอยออกเอง ข้อที่ 15 ทำไมบางคนอยู่ในโลกมนุษย์ แต่จิตเหมือนอยู่ในอบายภูมิแล้ว เพราะจิตที่เศร้าหมองไม่รอความตายเพื่อไปตกต่ำ ความโกรธรุนแรงทำให้จิตติดอยู่ในนรก ความโลภไร้ขอบเขตทำให้จิตหิวโหยเหมือนเปรต ความริษยาทำให้ใจหม่นมืดเหมือนอสุรกาย ความหลงทำให้วนเวียนเหมือนเดรัจฉานที่หาทางออกไม่เจอ นี่แหละอบายภูมิที่ซ่อนอยู่ในใจคนเป็น ข้อที่ 16 การเวียนว่ายจากอบายภูมิสู่มนุษย์ทำได้อย่างไร ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้นผู้ที่ตกสู่อบายภูมิก็ไม่ติดอยู่ชั่วนิรันดร์ เมื่อผลกรรมสิ้นก็มีโอกาสกลับมาเกิดในภพสูงกว่า แต่โอกาสนี้ไม่ได้เกิดง่าย ต้องอาศัยเศษบุญเก่าที่เคยทำไว้ และการไม่สร้างกรรมหนักเพิ่ม เหมือนคนตกในหล่มโคลน ต้องหยุดดิ้นในทิศผิดและรอแรงดึงขึ้น ข้อที่ 17 อะไรทำให้บางคนกลับไปสู่อบายภูมิซ้ำ เพราะจิตที่ยังไม่เปลี่ยน แม้นร่างจะเปลี่ยนภพ แต่ใจเต็มไปด้วยกิเลสเดิม เมื่อมีโอกาสก็ทำบาปซ้ำอีก นี่คือเหตุที่พระองค์สอนว่า ไม่เพียงพอที่จะหนีอบายภูมิด้วยโชค ต้องหนีด้วยการฝึกจิต และตัดรากเหง้าของอกุศล ข้อที่ 18 เราสามารถช่วยผู้ที่อยู่ในอบายภูมิได้หรือไม่ ในเชิงตรง เราไม่สามารถเปลี่ยนผลกรรมของใครได้ แต่ในเชิงอ้อม เราสามารถอุทิศบุญกุศล แผ่เมตตา และที่สำคัญช่วยสอนธรรมะให้เขาก่อนที่จะตกต่ำ เพราะบุญและปัญญาที่สะสมไว้ในปัจจุบัน คือเกราะคุ้มกันที่แท้จริงในภายหน้า ข้อที่ 19 อบายภูมิเป็นเพียงเรื่องของคนอื่นหรือของเราด้วย เมื่อเรามองเพียงภายนอก เราคิดว่าอบายภูมิเป็นเรื่องไกลตัว แต่เมื่อมองภายใน เราอาจพบว่าเราก็มีส่วนหนึ่งของนรก เปรต อสุรกาย และเดรัจฉานในใจ คำถามคือ วันนี้เราเลี้ยงส่วนไหนให้เติบโต ส่วนสว่างหรือส่วนมืด ข้อที่ 20 อะไรคือทางออกจากอบายภูมิอย่างเด็ดขาด พระพุทธเจ้าตรัสว่าทางออกไม่ใช่การวิ่งหนี แต่คือการดับเหตุที่ทำให้เกิดมัน นั่นคือการละอกุศลทุกชนิด การเจริญสติให้เห็นความจริงของกายและใจ และการบ่มเพาะเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จนใจพ้นจากความโกรธ ความโลภ และความหลงโดยสิ้นเชิง บทสรุปธรรมทั้ง 20 ข้อ อบายภูมิไม่ได้อยู่แค่ในตำรา แต่มันเกิดขึ้นได้ในหัวใจของเราทุกวัน และจิตของเราคือผู้กำหนดทิศทางไปของตัวเอง ถ้าไม่อยากเดินสู่ภพต่ำ ให้หยุดหว่านเมล็ดแห่งบาปตั้งแต่วันนี้ ปลูกเมล็ดแห่งบุญด้วยการคิดดี พูดดี ทำดี แล้วเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยแสงสว่างที่เราเป็นผู้สร้างเอง หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ